ทำดูลูก
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
ด้วย ดูสามีด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกว่าเห็นบอกว่า
อ่า
รายการนี้ไม่ให้ไม่ให้ลูกไม่ให้ลูกสาวกับน้องสาวมาด้วย
ทำไมอะคะ
มันมีผัวกันหมดเลย
ไม่จะบอกว่าเห็นเห็นว่าแบบไม่เคยมีโอกาสได้แต่งตัวสวยๆเลย
ค่ะ
วันนี้เลยอยากจะมาแบบแต่งหน้าแต่งตัวสวยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมจู่ๆถึงอยากจะลุกขึ้นมาแล้วสวยเออ
สวย เออ
เพราะสามีกำลังคิดคิดว่าสามีเปลี่ยนไป
อ๋อ
เปลี่ยนไปยังไงคะ
มองผู้หญิงคนอื่นว่าผู้หญิงชมผู้หญิงคนอื่นว่าผู้หญิงคนอื่นสวย
ชมให้เราได้ยินชมให้เราได้ยินเพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงตัวเรานิดนึง
ใช่ชมให้เราได้ยิน
อ่
ใช่ค่ะ
อย่างนี้
าปรับโฉมเลย
พี่เข้าใจหัวอกเก๋เลย
อ้าวเคยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่คลอดลูกใหม่ๆอ่ะ
แล้วยังไง
ช่วงนั้นพี่ก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเหมือนกันนอนเป็นปลาพยูนอยู่บ้านอ่ะ
แล้วเป็น แล้วไง
แล้ว
จนในที่สุดเขาเดินเข้ามาแล้วก็พูดว่าเออแม่สภาพแม่ไม่ไหวแล้วนะนอนตัวดำเป็นมันเป็นหนังปลาดุกเลย
ป้า
หนูลุกขึ้นปฏิวัติตัวเองเลย
เอ อ
น้องคิดถูกแล้วเพราะผู้หญิงอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ
อืม
อย่าหยุดสวยนะคะอ่า
ถูกต้อง
วันนี้
อืม
มือก็ไกวดาบก็แกว่ง
เลย
เออเอ
ลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะสามีก็ต้องดู
อ
เข้มแข็ง
ปกติเวลา
อ่า
มาก
ไปงานเราแต่งเองไหม
ไม่เคยแต่งค่ะ
ไม่เคยแต่งเลย
ยังเลยใช่ไหม
ไม่เคยแต่งเลย
ยังค่ะ
อ่ะงั้นลองดูเผื่อง่ายๆแล้วเอาไปทำ
เอาไหม
ค่ะ
เอง
ประเดี๋ยวดูเอาแล้วกันนะว่าดิฉันใช้ทั้งหมดกี่ชิ้น
เออ
อ่า
ใช่
แล้วคุณสามารถที่จะทำเองได้ที่บ้านนะ
ค่ะ
อ่า
ง่ายๆเลยนะ
อ่า
ค่ะเออ
อ่าเราทำให้เราก็ใส่ primer เข้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
primer เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของทำให้เอ่อแป้งเนี่ยติดทน
ติดหน้า
อ๋
เอ่อแล้วก็หน้า
วางได้
อ
เราเนี่ยก็จะไม่มันง่ายเข้าใจเปล่า
อ๋อ
อ๋อเพราะว่าน้องเขาทำงานเผื่อแบบว่าไม่ให้หน้าหลุด
เออพอเวลาเราทำงานทั้งวันอย่างเงี้ยนะ
อืม
คุณแม่ขาถ้าเราถ้าเราใช้
มันจะได้ไม่ต้องกลับมา
primer อย่างนี้เราใช้อย่างอื่นได้ไหมอย่างเช่นครีมกันแดด
ครีมกันแดดต้องทาก่อนอยู่แล้วนี่จ๊ะ
ไม่ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ป้าเสงี่ยมโทรมาบอก
อืม
primer คืออะไร
primer เหรอก็คือตัวที่ก็อธิบายไปแล้วไงว่าไม่ให้หน้ามันช่วยปรับ
อ่า
ก็คือ
สภาพผิว
ง่ายๆเดินไปที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางหรืออะไรบอกเขา primer
แล้วบอกเขาว่า primer เออ
เออแค่นี้
แล้วแล้วในตลาดนัดมีขายไหม primer
มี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 พี่ตั๊กมีมี
และคุณแม่ไม่ได้ลงรองพื้นอะไรเลยเพราะมันจะยุ่งยาก
อันนี้คือแป้งผสมรองพื้น
อันนี้ก็เนียนแล้วเนาะ
อ๋อ
อ่าอันนี้ก็คือ two way
อ่
อันนี้จะ
ม
า
สวยได้ได้ภายในกี่
องบนค่ะมองบน
มอง
นาที
มองมองเพดาน
บนค่ะพี่เก๋มองบนอ่า
คุณคุณเก๋ คุณเก๋ก็พยายามทำตัวเองมาเยอะเหมือนกันนะเช่นสักคิ้วถาวรขอบตาล่างถาวรทำมาเยอะนะ
อ่ะ
พยายามอยู่ไง
เราอะ
แต่อยากจะ
ใช่ไหม
พยายามแล้วนะ
สวยอ่ะ
โอ้อยากสวยอ่ะ
เออ
ถึงขั้นตอนดัดขนตา
อันนี้เนี่ยนะต้องขอให้มีนิดหนึ่งได้ไหม
หมายถึงที่ดัดขนตาเนี่ยเหรอ
ที่ดัดตา
เออนะเพราะว่ามันก็ไม่เหนือบากกว่าแรงหรอกแล้ว
คะ
ด้วยนะคุณแม่นะใช้ได้ตลอด
มันก็ใช้ได้นานเออแค่เปลี่ยนยางเวลามันเสื่อม
แล้ววันนี้ วันนี้พี่มาจะแต่งลุคไหนคะ
เอาเอาใช้กับชีวิตประจำวันสิบนาทีจบเออ
ง่ายๆเลยสิบนาทีเอง
ในความเป็นจริงแล้วคุณผู้ชายที่อยู่ที่บ้านจริงๆเนี่ยเขาไม่ชอบให้พวกเราแต่งหน้าเยอะนะ
ใช่
เวลาอยู่บ้านจริงๆแต่งหน้ากันบ้างไหมคะ
อยู่บ้านไม่แต่งป่ะแบบ
หน่อย
ไม่แต่ง
ก่อนนอนนะไม่แต่งแต่ว่าออกไปข้างนอกก็แต่งเบา
นี่ก่อนนอนไปใครก็แต่งหน้าก่อนนอนแล้ววน
ตะกี้ก็
มีไหม
มี
คุณ
เคแต่งใช่ไหม
ๆพอก่อนตาสีอะไรคะสีน้ำตาล
ก็ทาสีแบบว่าสีแบบธรรมชาติอ่ะ
ธรรมชาติ
เออ
เออโทน
คิ้วไม่เขียนเหรอพี่
เออ ยังไม่ได้ถึงคิ้วเลยจะบ้าเลยอี
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
พี่เก๋พี่เก๋เห็นไหมพี่เก๋พี่เก๋เห็นพี่ม้าไหมคะใช้นิ้วเลยค่ะอย่าลืมตามานะคะเดี๋ยวควักลูกตาออกมาด้วย
นางดำ สิบนาทีง่ายๆไงบอกแล้วว่าง่าย
อืมสองนาทีผ่านไป
พี่มัวแต่พูดตอนนี้ไปแปดนาทีแล้วค่ะ
ๆนี่แกพูดมากกับฉันอีกนะ
อืม
เออเราใช้สีธรรมชาตินะคะทาทั้งตาบนแล้วก็ตาล่าง
คนไม่เคยอะเนาะ
อันนี้เราก็จะจะใส่สีเข้มลงไปอีกนิดเดียวพอ
คือหมายถึงว่าถ้าเราใช้สีเข้มก็ใช้อันดับสุดท้ายตรงเขาเรียกว่า
นิดหน่อยนิดหน่อยพอไม่ต้องคิดมาก
ตรงเปลือกตานะคะอ่า
อืม
แล้วก็ปัดขนตาหน่อยนะ
อืมปัดหน่อยนะอันนี้
อ่าอันนี้ต้องมีนะคุณแม่นะ
อันนี้ต้องมีนะขอนะเพราะว่าไหนๆเราไม่เขียนขอบตาแล้วนะเราก็ใช้วิธีการปัดขนตาเอานะเพราะว่าการปัดขนตาเนี่ยมันจะช่วยทำให้
ต้องมี อ่า เออ
อ๋อ รู้ละ
ขอบตาของเราเนี่ยเข้มเข้มขึ้นโดยปริยายนะ
นี่นี่ที่นี่ที่
เออ
และตาจะโต
สักคิ้วเพราะว่าอะไรไปดูหมอมาเหรอ
มีเหตุผลมีเหตุผล
ไปดูหมอมาค่ะ
อ๋อ
หมอดูว่าไงคะ
หมอดูว่าไง
บอกว่าถ้าสักคิ้วแล้วน่าจะเปลี่ยน
อ่
อืม จะจะสร้างโหงว
อุ้ยหม
า
เฮ้งให้ตัวเอง
อดูทายแม่นๆเนาะ
ไหนต่อคะพี่ม้า
นี่
แก้มสิ
แก
แก้ม้แล้ว
มอ่าปัดแก้ม
ง่ายๆไงปัดแก้มเลย
อันเดียวพอชมพูชมพู
สีอมชมพูชมพู
อืมอุ้ยสีชมพูสวยเนาะเนี่ย
ปัดไปตรงบริเวณเอ่อ
โอ้สีนี้สวย
โหนกแก้ม
ด้านหน้าแก้มนะด้านหน้าแก้มไล่ไปบริเวณโหนกแก้ม
โหนกแก้ม อ๋อด้านหน้า
เออ
เอาเอาให้ให้ดูสุขภาพดี
ตามด้วย
ลิปกลอสเหรอฮะ
อันนี้ก็เป็นลิปสติกนะแต่ว่าเราใช้เนื้อลักษณะของลิปกลอสก็ก็อยากที่จะให้คุณเก๋เนี่ยติดไว้ในกระเป๋าด้วยเพราะว่าลิปในลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะหลุดง่ายแต่ตอนนี้เนี่ยมันจะดูเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
อื
เมื่อเวลาเราใช้มากกว่าลิปสติกอื่นๆทั่วๆไป
ม
เก๋ดูกระจกแล้วเก๋ดูเย้
แล้ว ดูกระจกสิ ชอบไหมคะ ชอบนะคิดว่าทำง่ายไหม
เก๋ยิ้มสวย
เออ
เวลายิ้มอ่ะจริงๆเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนนะเวลาเราอยู่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานต่อหน้าใครก็ตามสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคือเราต้องยิ้ม
อืม
จะบอกว่าดิฉันไม่ได้ปรับเปลี่ยนให้เขาไปเป็นคนอื่น
เออ
เออ
เก๋ยังเป็นเก๋อยู่แต่เก๋เนี่ยดูแบบดูดีขึ้นดูสดใสขึ้นดูเหมือนไปแบบไปพักตากอากาศกลับมา
เป็นตัวเอง แล้วอย่างอุปกรณ์ที่ใช้สรุปมีกี่ชิ้นนะคะ
อืม
ก็น่านับสิเนี่ยฉันเอากองไว้ข้างนอกฉันไม่ได้มายุ่งกับข้างในเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดชิ้น
แปดชิ้นอันนี้ก็คือ primer แป้ง two way ที่เข้ากับสีผิวของคุณอายแชโดว์ตลับหนึ่งมีสี่สี
อืม ค่ะ
อ่า
อ่า แล้วก็ที่ดัดขนต
blush on
อ่า
าปัดมาสคาร่า blush on ลิปกลอส
เขียนคิ้วเขียนคิ้วนิดนึงเมื่อกี้เติมเติมเขียนคิ้วนิดนึง
ไอ้ตากระตอด เขียนคิ้ว
แปด
ห้าแปดอย่าง
ใช
แปดอ่ย่าง
แต่จริงๆยังสวยไม่ครบนะ
ค่ะ
ต้องอะไรอีก
เออ
ต้องทำผมต้องแต่งตัวอ
ผม
อ่า
ีก
เอาเสื้อผ้าเข้ามาเลือกก่อนอ่ะคุณแม่เลือกให้หน่อย
เอาใช่ปะ อันนี้คือแต่งตัวเป็นประจำทุกวัน
อืม
ใช่ค่ะ
คือก็แต่งอย่างนี้
แต่งไปทำงานอย่างนี้
ใช่ค่ะ ไปทำงานอย่างนี้ค่ะ
อืม ผัวมึงถึงได้มีงุ้งงิบไง
นี่ไงให้พี่ม้าเลือกให้
อย่าทำ
เก๋
เราเราเราถึงแม้เราจะทำงานหนักหรืออะไรเนี่ยให้มันมีความรู้สึกว่าเรามีการดูแลตัวเองด้วยบ้างเล็กน้อยไม่เห็นความเป็นผู้หญิงเลยแต่งแบบเนี้ยมันเหมือนเป็นไอ้พวกเด็กผู้ชายส่งของ
อืม
ลองปรับนิดนึงเก๋
อ่า
เอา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 ให้เราเป็นเด
จ๋า
ให้เข้ากับน้อง
รสให้เข้ากับน้อง
อืม
เออ
อย่าเป็นอะไรที่ที่แบบว่าเป็นลายทางขวางมากมายหรือแขนมีปิดแขนอย่างนี้
ไม่เอา
เพราะว่าก็ทำงานลำบากและดูตัวใหญ่นะถ้าอยากจะให้รูปร่างดีให้ใช้
อืม
sack sack ภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าถุงปุ๋ย
อ่า
มันเป็น sack อย่างนี้
อ่า
อ่ะเหมือนกัน
ให้เป็น sack เพราะว่ามันช่วยทอนรูปร่างของผู้หญิงได้เป็นอย่างดี
อ่า อ๋อ
หมายถึงยังไงพี่โทน
sack sack เนี่ย ยังไงก็แล้วแต่มันจะมีการต่อ
อ๋อ จะได้เห็นเชฟอย่างนี้
อย่างน้องแหม่มเนี่ยน้องหนุ่มแหม่มเนี่ยนะก็ต้องใส่
อ่า
เก๋ดูเก๋ดู
ประเภทอย่างนั้นพอมันต่อปั๊บมันมันจะทำให้เห็นระหว่างอกเอวสะโพกชัดเจน
เขาจัดสัดส่วนไว้ให้แล
ก็จัดสัด้ส่วนเข้าใจไหมเขาไม่ได้รูปร่างดีเหมือนอย่างหล่อนสองคนนี้ยะ
ว คุณแม่ชมหนูใช่ไหมคะชมใช่ไหมคะ
โอ้ยจะได้แบบว่า เออใช่คนเราเนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์
ขอบคุณค่ะ
perfect เราก็ต้องจัดแต่งปกปิดข้อบกพร่องให้ดีดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ย
เหมาะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องแขน
เหมาะใช่ไหม
เหมาะจะแขนใหญ่แขนเล็กเนี่ยใส่เข้าไปและยิ่งถ้ามุดนั่นอย่างอย่างคุณเนี่ยนะกลัวอ้วนใส่ปิดยิ่งเป็นถังเขาเรียกว่าเป็นถัง
ยิ่งดูเถอะทะ ใช่
ดังนั้นต้องใส่เปิด
อืม
เดี๋ยวจะให้คุณคุณน้องเก๋ไปเปลี่ยนแล้วก็ให้เขาไปทำผมดิฉันพูดกับช่างผมแล้วว่าควรจะเป็นอย่างไร
คุณเก๋ เอาสั่งไว้แล้ว
โอเค
ผู้หญิงเราเนี่ยต้องให้ผมมี
เก๋
volume สังเกตไหมเธอก็ต้องดูหนานี่ก็ต้องมี curve ต้องดูหนาทุกอย่างก็ต้องดูหนา คนที่จะดูสวยดูดีผมต้องดูหนา ดังนั้นเราต้องไปทำ volume เกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมานะคะหลังจากเก๋เปลี่ยนชุดและทำผมช่วงหน้าสักครู่ค่ะ